อ๋อหอยทอดผัดไทยที่เขาว่าเหรอ
เออ
อ้าวเขาผสมแบบนี้เหรอ
ที่หน้าศาลชลบุรีไงหอยทอด
เออเดี๋ยวลองดูที่นี่กันหน้าศาลไหนก็แล้วกัน
อันนี้ <laughs> อันนี้ครับสวัสดีครับ
เนี่ยเหรอพี่
เออ
คุณพ่อที่น่ารักครับมาถึงก็ ผักเผือกไม่ได้สนใจอะ
สนใจอ่ะ ตายพวกแดกก่อน พวกบอกหิว
<laughs>
อุ้ยเขาห้ามพูดในคลิปแบบนั้น
เออไม่เป็นไรครับ เร็วๆอ๋อนี่หอยทอดต้องใส่แป้ง
อืม
มันจะไหม้ไหมพ่อ
หอยทอด
เนอะ ไอ้สูตรเด็ดโอ้ ยหอยแมงภู่ทำไมตัวใหญ่จังอะ
ใหญ่
อันนี้สั่งเข้ามาพิเศษเหรอ
ไม่มันมีสายใหม่ทุงกาดไง
นะ
อันนี้ชัว
โลโลเท่าไหร่พ่อ
สามโลร้อย
เอาจริงเหรอ
เออ
เอ้าอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไปสายใหม่ไปยูเทิร์นใต้สะพานแล้วไปออกสุขุมวิทยูเทิร์นกลับอยู่ซ้ายมือ
ยูเทิร์นกลับมาอีกทีนึงอ่ะนู่นอ่ะ
ก่อนถึงปั๊มปตทก็
เนี่ยเส้นเนี่ยใหม่ไปลงแหลมอ่ะ
เส้นใหม่เนี่ย
อืม
เส้นไปลงแหลมเนี่ย
อ๋อ ไปนี่แล้วก็ไปนู่น
เนี่ยเนี่ยยาวไปเลยอ่ะ
เส้นลงแหลม
ใช่เส้นนี้แหละ
เราก็เส้นใหม่นี่ไง
แต่เส้นนี้เนี่ยตรงไปเลย
อืม หนังกอล์ฟนี่แหละ
ไปไกลไหม
ก็สุดทางอ่ะ สุดทางแล้วไม่ขึ้นสะพานเรายูเทิร์นใต้สะพานกลับมาบ้าน
โอ้ อ๋อ
พอยูเทิร์นแล้วชิดซ้าย
ปตทตรงสุดทางนู่นเหรอ
เออ
โอ้ไกลไหม
สามหนึ่งพอจะออกสามสามหนึ่งใช่ไหม
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่
เราไม่ออกยูเทิร์นใช่ยูเทิร์นกลับมาหน่อยเดียว
ไกลวิ่งแป๊บเดียวทางมันดี
อ๋อเขาเขาขายประจำตรงนั้นเหรอ
เขาขายประจำมันเนี่ยมีแล้วแล้วก็มีปูปลาร้าน
จำของสดอยู่นั่นเนอะ
โอ้โหนี่ครับ
สุดท้ายอ่ะมีเยอะอร่อย
พริกปั๊บ
ไอ ของสดดี
เอ้า
ปลาหมึกอะไรก็สด
โอ้แต่สามโลร้อยมันแล้วมันมีจริงเลยเหรอ
ว่าจะหอยทั้งใหญ่
เขาขายมานานแล้ว
อ้วน
ใช่
ขายมานมนานแล้ว
อืม ครับอันนี้ ผัดไทยหอยแมงภู่นะครับ
อันนี้มันเป็น
หอยทอด
นะ
ไม่ใช่ผัดไทย
เอาละ ไม่ใช่ผัดไทยครับ
หอยทอด
หอยทอด เอ้าก็ใส่ไข่แล้วทำไมใส่อีกอะ
อันผสมแป้งหอม
ฮะ อ๋อทับหน้ามันหน่อย
ๆอันนี้ใส่ไม่ให้มันติด
นะ
ใส่ไม่ให้เวลาเรายีนติดมันจะติด
อืม
ถ้าไม่ใส่มันก็ติด
อ๋อมันจะเป็นงั้นเหรอ
อืม อันนี้สูตรผมนะ แต่สูตรคนอื่นเขาใช้กรรไกรตัด
อืม
เขาทอดให้เย็นแล้วก็กรรไกรตัด
อื
เราทำเยอะๆไหม
ม ง่าย พอแป้งเราต้องกะปริมาณ เติมด้วยซอส
อืม
นี่ใส่ปลาร้าไหมเนี่ยพ่อ
ไม่ใช่ คนละสูตรเลยเจ๊งเลยปลาร้าไปแล้วก็
<laughs> พูดมาได้ไง
อ้าวเฮ้ยน้ำตาลไม่ได้มาเลย
กำลังคิดอยู่ว่ามีหรือไม่มี
เขาบอกเลยนะ
อืม
อย่างนั้นก็บอกว่า
เอาละครับใกล้เสร็จแล้วครับ
ไง
อันนี้ขั้นตอน ปรุง ปรุงรสเสร็จเรียบร้อย
น้ำตาลไม่ได้บอก
อืม
อืม
โอ้โรยหอยไปหน่อยเพื่อความหอม
เออ มันยืนโมเกะกะแล้วก็โดนถีบไปได้แล้วมึง
จานใหญ่เธอจานแบะ
<laughs> นี่ครับ หอยทอดอุ้ย โอ้ปลาขึ้น อืม ต่อไป ปลานิลต้องเผา หอมๆมาสดๆใหม่ๆ แล้วก็ส่วนต้มยำก็ต้มยำอื้อหือ โอ้เป็ดสามสายพันธุ์ครับเป็ดสามสายพันธุ์ ขี่รถเข้ามานึกว่าน้ำแห้งก็ตกใจเฮ้ยมองไม่เห็นน้ำ
เออ แต่แตงแฟเปล่า แตงแฟเอา ขายไป บอกสิแตงแฟโลนึงเราลูกสวยๆด้วย
<laughs> อืม
เจ๊งแล้วมีแตงแฟ ไปเลยครับสามแยกเนี่ย ไอเตี้ยหมาบนไอเตี้ยมันจะมากินแตงแฟ
นะ หมายถึงอะไร
มันต้องมีแตงแก้มไง
อ๋อ
ไม่ได้พูดนะ ผมฟังได้เลย ไม่ซื้อ
เนาะ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับโอ้ เหลืองอร่ามงามตา เรียบร้อยครับ
ไม่กินในทอดเขาก็มีแตงแฟอยู่แล้ว
รับประทานได้เลยครับทีนี้
อืม
เดี๋ยวใส่เกลือไปแล้วนะไปเอาตังฟ้าก่อน
อืม โอ้ย ปั๊บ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 แป๊บเดียวเสร็จ
เอาชิบหายกระทะลงดำหมดเลย
อืม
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 อันนี้ผมทอดสูตรสูตรโบราณนะ
อันนี้สูตรโบราณเหรอ
สูตรโบราณ
โอเคครับ
เอาไปชิมก่อน
อ้าวมา
นะ โอเคครับถึงขั้นตอนการกินแล้วครับทีนี้ขอบคุณครับอันนี้คือหอยทอด
ร้อน
มะเจี๊ยบลงไผ่โมเดลนะครับ
อะไร
ต้มหมดเลย
แซ่บแน่นอนครับ
มีจิ้มใส่นี่แล้วนะ